กูเกลียดมึง เกลียดพี่ทำไมอ่ะ ทำไมกูเกลียดมึง แล้วพี่ทำอะไรให้อ่ะ ไม่เกลียดมึง เอ้าจะพากูทำไมอ่ะมันกูพูดอย่างอื่นมั้งดิ
โอเค
เติมหนึ่งให้กู พี่ อ้าว
อ่ะว่าไง
ผมมีอะไรจะบอก
มีอะไรครับ
ผมได้ที่หนึ่ง
อืม
สอบได้100 คะแนนเต็ม
จริงเหรอโอ้
จริงสิ
เก่งนะเนี่ย พี่รักเรานะรู้ไหม
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
ตอง มานี่สิ ไหนว่าจะเรียนหนังสือเก่งๆไง แต่นี่อะไรอะทำไมเทอมนี้ได้ที่ศูนย์อะฮะ ไปทำอะไรมาหมดแต่เล่นเกมใช่ไหม
ผมขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย ถ้าแก ยังเรียนหนังสือแบบนี้อีกนะเราไม่ต้องมาเป็นพี่น้องกันฉันเกลียดแก ไปเลยนะ ไปไกลเลยไป ตอง ตอง พี่ขอโทษนะตอง พี่ไม่ตั้งใจอะ ตอง ตองพี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ ตอง
เขาแบบกอดกันแล้ว
ตองก็พาพี่นะ
เขามีอะไรเลย
พี่รักเรานะตองนะ
เขาร้องไห้ เขาเล่นอะไรเขา ร้องไห้นะ
ทำไม
ร้องไห้นะ นะ นะ ขอโทษ
พอหรือยังอะ
ดีจื้อไปไม่ได้ ซอมบี้มาแก้วไหน
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแพรค่ะ
ค่ะชื่อแพรค่ะหนีไม่ได้อะโอมันชนมาแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อน้องครับ
สวัสดีครับ ชื่ออ้ำครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตองครับ เล่นไหมครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออากาศค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพลอยค่ะ สวัสดีครับชื่อเวงใจครับ
อะไรนะ
ซอมบี้ตกชื่อจ๋า สวัสดีครับชื่อตองครับ
อ๋อซื้ออะไรที่ สวัสดีครับ พบกับรายการของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมีกล้องมา เกี่ยวกับกล้องของแคนนอนนะครับ และผมจะสอนวิธีถ่ายด้วยนะครับ เช็ด อันนี้แหละครับ ถ้าเป็นกล้องแบบนี้ ก็จะเป็นกล้องยาวแบน แต่ ถ้าคุณโทรมา50สายแรก ผมจะให้กับเหลาเล่นสอ อันนี้ครับ เหลาที่เหลมจ้วเลยครับ เนี่ยลองไหมครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณโทรมา คนแรกเลยนะครับ จะให้ทูอินวันเลยครับพัดจุบจุบครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาพูดเรื่องบ้านค่ะถ้าเกิดทุกท่านโทรมา55สายจะให้ที่ปัดแก้มไปนะคะ ที่อันนี้ปัดอะไรก็ได้ค่ะจะปัดสายไฟฟ้า จะปัดตู้เย็นจะปัดทีวีอะไรแล้วแต่ค่ะ แต่ถ้าทุกท่าน โทร มา1สายค่ะเอาหวีไปหวีผมเลยค่ะอันนี้หวีได้ทั้งหวีผมหวีผมปลอมก็ได้หรือจะทำให้มันเป็นผมฟูก็ได้ค่ะ ถ้าทุกท่านโทรมาพร้อมกันในเบอร์ของหนูนะคะเอาที่พัดไปเลยค่ะเย็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาพูดเกี่ยวถึงเรื่องแว่นกันเลยนะคะถ้าทุกท่านโทรมา6สาย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวถึงเรื่องแว่นกันนะคะถ้าทุกท่านโทรมา10สายจะได้รับแว่นไปเลยค่ะ แต่ถ้าทุกท่านโทรมาในตอนเย็นจะได้ พัดไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมพอจะรู้ใช่ไหมครับว่าสภาพอากาศตอนนี้ของเราเนี่ยมีอยู่3ฤดูด้วยกันนะครับมี <laughs> หลายๆท่านคงจะคิดใช่ไหมครับว่ามีร้อนฝนแล้วก็หนาวใช่ไหมครับ ผิดครับไม่ใช่ครับมีร้อนร้อนมากแล้วก็ จุดๆๆร้อนใช่ไหมครับ <laughs> นี่แหละครับสภาพอากาศบ้านเราแต่ว่าเรามีวิธีที่จะช่วยแก้ไขสภาพนั้นได้นะครับอย่างบ้านท่านนะครับถ้าบ้านท่านใดเนี่ยที่ร้อนมากๆนะครับเรามีนี่ครับผลิตภัณฑ์นะครับ ไซโจเดนกินะครับรุ่นอัลฟานะครับ APS นะครับสรรพคุณของมันนะครับคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถปรับเร่งนะครับความเย็นของอากาศภายในบ้านได้ให้ถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็เย็นสบายเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการตั้งเวลานะครับสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้เวลาตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็มีอีกมากมายครับสามารถเคลียร์บรรยากาศภายในบ้านนะครับให้ ขจัด พวกฝุ่นพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับให้อากาศภายในบ้านเนี่ยบริสุทธิ์ได้ครับแล้วสำหรับท่านไทยนะครับที่สนใจในตอนนี้โทรมาตอนนี้นะครับได้ฟรีครับเครื่องกรองอากาศนะครับแล้วก็เครื่องกรองน้ำได้อีกนะครับอีก2เครื่องทันทีเลยครับราคาไม่แพงครับเพื่อคุณภาพและสุขภาพของทุกๆคนภายในบ้านของท่านนะครับทางรายการของเราในวันนี้ครับขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการเดียวเช่นเดิมนะครับ และตอนนี้เราจะมาขายรถบ้านกันนะครับ เพียงถูกๆนะครับเพียง 1,900 บาทครับ และ ในรถมีห้องน้ำมีเตียงนอนด้วยนะครับ และ
มาแล้วสิฉัน
ไม่พบกับรายการเดียวเช่นเดิมนะคะและคราวนี้เราจะมาขายรถบ้านกันนะครับมีห้องน้ำมีเตียงนอนอะไรสารพัดเหมือนบ้านเลยนะครับ และคราวนี้ถ้าคุณโทรมาภายใน50สายแรกคุณจะได้รถของเล่นสำหรับเด็กๆไปด้วยนะครับ และ คราวนี้และก็หมดเวลากันเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิธิน เนตรสว่างชื่อเล่นชื่อว่าน็อตครับ วันนี้จะ จำไม่ได้สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิธิน เนตรสว่างชื่อเล่นชื่อน็อตครับ วันนี้จะมาพูด เรื่องเกี่ยวถือหมวกครับ หมวกกันแดดได้ครับ หมวกกันฝนครับ